ออกแบบมาได้ลงตัวครับถึงจะเก่าแต่เก่าแน่นอนนะครับเปิดจาก ด้านในได้ด้วยเป็นไงอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเฟี้ยวว่ะโอ้โห กิฟเลยครับผมท่านผู้ชมหาที่ไหนไม่ได้นะครับ1ใน100เลยครับหรือว่า1ในล้านเลยดีกว่านะเครื่องเล่นนะแอมไฮนะครับมีจอนะครับตรงนี้ผมบอกเลยสำหรับเด็กๆด้านหลังนะครับมีมาครบเลยนะครับตรงนี้เฮ้ยแม่งใหม่กิฟด้วยนะออปชั่นครบนะครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังครับย้ำเลยไม่ผิดหวังนะครับโอ้โหช่วงล่างนะครับ ดีมากเลยเครื่องเกียร์ให้เต็มร้อยเลยครับผม ระบบเบรกนะครับให้เต็มร้อยเลยนี่เลยครับผมท่านผู้ชม ถึงจะเป็นรถปี 09 แต่อยู่ในสภาพนี้ เอาไปเต็มร้อยครับผมเอาไปเต็มร้อย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเซลอาร์มีรถ PPV นะครับหรือรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับมานำมาเสนอนะครับเป็น Ford Everest นะครับ 3.0 LTD นะครับปี 2009 นะครับสีดำคันนี้เลยถึงปีจะเก่าแต่เขาก็ยังเก่านะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่แบบว่าน่าใช้งานอ่ะแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับผมบอกเลยว่าได้ขับรถอเนกประสงค์รถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นไฟใหญ่หน้าใสๆนะครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับตรงนี้ใสๆเลยครับ ทุกอย่างสวยๆ standard และเดิมๆจากโรงงานเลยครับบอกเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเอเวอเรสต์นี่ครับเป็นโครเมียมเอาง่ายๆโครเมียมเลยครับสวยๆนะครับตรงนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับตรงนี้นะผมบอกเลยนะซ้ายขวาเลยตรงนี้โอ้โห ออกแบบมาได้ลงตัวครับถึงจะเก่าแต่เก่าแน่นอนนะครับด้านข้างก็จะมีนะครับนี่กระจกหูช้างนะครับหรือว่ากระจกมอง มุมล้อนะครับตรงนี้นะครับคิ้วซุ้มล้อมีมาครบเลยนะครับมาด้วยแม็กขอบ18นะครับเป็นยาง265นะครับ60 R18 นะครับนี่ครับเป็นแม็ก อัลลอยที่ติดรถมาจากฟอร์ดเลยนะครับตรงนี้นะนี่เลยสวยๆเลยด้านข้างตรงบังโคลนก็จะมีนะครับโลโก้นะครับบอกว่าเป็นเอเวอเรสต์ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ บันไดข้างมาครับบันไดข้างครับเพราะว่าเป็นรถ PPV นะครับนี่บันไดข้างมาครบ rack หลังคานะครับ rack หลังคามาราวหลังคามามีมาครบนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบอ่ะเอามาสายลุยสายลุยนะครับครบเลยตรงนี้นะ ตรงนี้ผมบอกแล้วครับเป็น 4WD นะครับขับ 4 ด้วยนะครับคันนี้นะผมบอกเลยนะมาด้วยนะครับฝาครอบนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีหลอดไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น LED นะตรงนี้นะ นี่สวยๆเลยโอ้โห มือเปิดนะครับมือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับผมบอกเลยนะสวยๆนี่เอาง่ายๆว่ารถปี 2009 นะครับอยู่ในสภาพนี้นะ ถือว่าโอเคเลยครับด้านท้ายของเขานะครับก็จะมีนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์นะครับบอกเป็น Ford Everest Limited นะครับตรงนี้ครับชัดเจนเลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นมือเปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าการเปิดฝาท้ายตรงนี้เขาเฟี้ยวมากนี่ นี่ครับผมนะนี่เปิดมาเลยครับนี่มาดูด้านท้ายกันเลยครับเป็นไงครับรถปี 09 นะครับภายในของเขานะครับยังกิฟอยู่เลยนะครับยังกิฟอยู่เลยนะบางคนก็บอกว่า เอ้ย มันใช่กันชนหรือเปล่านะครับตรงนี้คล้ายๆกันชนท้ายเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยนี่สามารถดั้งได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ รถเดิมทุกจุดเลยครับนี่หัวน็อตนี่ครับโอ้โห รถปี 2009 อยู่ในสภาพนี้นะผมว่าไม่ขี้เหร่ครับผมน่าใช้งานอยู่น่าใช้งานนะครับน่าใช้งานน็อตฝาท้ายนี่เราอยู่เดิมๆเลยครับนี่ครับนี่ ไม่มีรอยขันเลยอะตรงนี้ผมบอกเลย ตัวนี้ก็นะครับผมบอกเลยว่าพับเบาะได้เหมือนกันนะครับพับเบาะได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนี่ครับผม พับเบาะนะครับตรงนี้ นี่ฮะ นี่ครับพับเบาะแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับมีพื้นที่วางของนะครับตรงนี้นะเพราะเป็น3แถวนะ3แถวนะครับตรงนี้ผมบอกเลยเฮ้ยมันก็น่าใช้งานนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับนี่รถที่ผมเอามาทำทุกคันนะครับ มีประโยชน์แล้วก็มี น่าใช้ทุกคันอันนี้ก็จะเป็นกระปุกฉีดน้ำฝนหลังนะครับตรงนี้นี่ อันนี้ก็จะมีนี่ครับเปิดจาก ด้านในได้ด้วยเป็นไงอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเฟี้ยวว่ะแม่ง limited จริงๆครับผม limited จริงๆนี่ครับยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะครับอยู่นี่ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่อยู่นี่นะครับคันนี้นะครับ บึกบึนแน่นอนนะครับหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนะด้านท้ายนะ รับประกันเลยตัวถังไม่เป็นไรเพราะว่าชนนี่ต้องชนยางอะไหล่ก่อนนะครับผมบอกเลยว่าแม่งมีข้อดีด้วยตรงนี้การที่เอายางอะไหล่ไว้ด้านหลังมีข้อดีแน่นอนตรงนี้ครับผม โอ้ สวยอ่ะสวยผมบอกเลยนะ ตัวทงตัวถังนี่มาดูตัวถังครับผม ตัวถังหรือว่าเม็ดอาร์คที่ผมนะครับนี่เม็ดอาร์คโอ้โหเดิมๆเลยครับสวยๆเลยนี่ สวยๆเลยครับ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปอันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมบอกเลยนะครับรถทุกคันนะครับที่เป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับผมต้องเอา ไปตรวจโอนรับเข้าเป็นทะเบียนกรุงเทพก่อนนะครับทุกคันนะครับจะเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับผมบอกเลย ยกเว้นลูกค้าจะซื้อสดเท่านั้นนะครับลูกค้าจะซื้อสดลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้ไปนะครับแล้วก็จะมีเอกสารนะครับชุดโอนชุดมอบอำนาจนะครับให้ลูกค้าไปรับเข้าเองนะครับเปลี่ยนชื่อจากทะเบียนนั้นเป็นจังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับนะตรงนี้มาดูนี่ครับผม ยาวๆกันไปเลยครับวันนี้ เอาใจน้องหน่อยนี่เป็นไงเม็ดอาร์คโอ้โหสวยๆเลยครับผมบอกเลยนะโอ้โห กิฟเลยครับผมท่านผู้ชมรถที่ผมมาทำทุกคลิปนะครับ รถเดิมรถ standard ทุกคลิปนะครับ รถที่เกิดอุบัติเหตุมาหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเนี่ยผมไม่เอามาทำแน่นอนเพราะทางโชว์รูมของเรานะครับไม่มีนโยบายที่ซื้อรถพวกนี้มาขายให้ท่านผู้ชมนะครับนะผมบอกเลย รถของเราเนี่ยดีทุกจุดเลยป่ะเราดูรอบคันอะไรเรียบร้อยแล้วป่ะไปดูในห้องเครื่องกันก่อนป่ะเราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าในห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับเป็นปี 2009 นะครับภายในห้องเครื่องของเขานี่นะครับกริบเลยนะครับเดิมทุกจุดนะครับ เดิมทุกจุดนะครับแล้วก็พวกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับมันจะมีเม็ดอาร์คมาจากศูนย์ฟอร์ดนะครับเขาจะแต้มมาหมดเลยทุกจุดเลยนะครับนี่ผมบอกเลยนะว่า เฮ้ยมันเป็นรถเดิมๆจริงๆนะครับรถปี 2009 อยู่ในสภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะหัวน็อตเนี่ยครับหัวน็อตก็ยังไม่มีขยับเลยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะครับตรงนี้ฝาเดิมเลย นี่ครับโลโก้ฟอร์ดยังอยู่นี่เลยครับ ภายในห้องเครื่องก็มี ABS นี่ครับ ABS ตรงนี้ก็จะเป็น กรองดีเซลนะครับตรงนี้นะครับ กระปุกเบรกนะครับหม้อลมเบรกนะครับตรงนี้โอ้โห เฮ้ยกล่องฟิวส์นะครับแบตเตอรี่นะครับบอกเลยว่าใช้ได้ยาวเลยนะครับตรงนี้นะใช้ได้ยาวคันนี้แบตเตอรี่ เมื่อเดือน11ปี64เฮ้ยแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาได้2เดือนเองนะ2เดือนเองนี่ใช้ได้อีก 2-3 เดือนใช้ได้ยาวเลยนะครับ ท่อหม้อน้ำนะครับตรงนี้ผมบอกเลยหม้อกรองอากาศนะครับท่ออินเตอร์ตรงนี้โอ้เดิมๆนะครับ standard จากโรงงานหมดเลยนะครับผมบอกเลย ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะใครที่สนใจรถคันนี้นะครับเบอร์ติดต่อของเซลอาร์นะครับ 0804866598 นะครับหรือช่องทางการติดต่อของเซลอาร์ตอยู่ด้านล่างได้เลยนะผมบอกเลยใครที่อยากจะทดลองขับรถคันนี้นะครับหรือว่าอยากจะได้รถคันนี้แล้วไม่มีเวลานะครับ นะเซลอาร์ตมีการบริการถึงที่นะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่แล้วก็ ส่งมอบรถถึงที่นะครับผมบอกเลยนะแค่ลูกค้านะครับติดต่อเซลอาร์ตมานะเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าในห้องโดยสารน่ะเขาจะสวยขนาดไหนป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับท่านผู้ชมผม เปิดประตูเข้ามาแล้วครับพาท่านผู้ชมมาดูภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับว้าวมากเลยครับปี 2009 นะครับอยู่ในสภาพนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้ครับ1ใน100เลยครับหรือว่า1ในล้านเลยดีกว่านะตัวนี้นะครับภายในของเขานะครับจะเป็นภายใน two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเบจนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังจากโรงงานเลยครับเบาะสีเบจเลยนะครับตรงนี้ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีนะครับแผงประตูนะครับเป็น two-tone นะครับตัดด้วยลายไม้มีลายไม้มาด้วยนะครับลายไม้นี่ฮะตรงนี้บอกเลยนะมือเปิดนะครับมือเปิดประตูนี้เป็นโครเมียมนะครับนะตรงนี้เป็นแผงสวิตช์นะครับ เป็นแผงสวิตช์ขึ้นลงกระจกนะครับทั้ง4บานแล้วก็นะครับกระจกตัวนี้เป็นกระจกพับได้นะครับผมบอกเลยนะ กระจกพับได้นะครับ ระบบเป็นระบบ central lock ด้วยนะครับผมบอกเลย พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย standard เลยครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ระบบ safety ต่างๆของมีมาครบนะครับ แอร์แบ็กนะครับ SRS นะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะ ดูได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าสวยงามเนาะหน้าจอวิทยุนะครับ เป็นหน้าจอ Ampere นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Ampere standard ติดรถมาเลยตรงนี้ คอนโซลก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องเสียงมาหน่อยๆครับ มีปีนะครับ นี่ครับ มีเครื่องเสียงมาให้ด้วยตรงนี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ4 speed นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ปรับ ขับ 2 ขับ 4 คือตรงนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมาก็จะมีพนักทับแขนมาให้นะครับ พนักทับแขนช่องเก็บของอะไรต่างๆ มีมาครบนะครับ ช่องเสียบ power outlet นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ครบเลย รถใช้งานมาแล้ว 11 ปี 12 ปีนะครับ รถคันนี้นะครับใช้งานมาแค่นะครับ 162,539 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เอา จำนวนกิโลมาหาร ปีแล้วมาหารเดือนนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่ง น้อยใช้งานน้อยครับ ถึงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยนะโอ้โหนี่ ผ้าหลังคาใหม่ๆเลยม่านบังแดดใหม่ๆเลยนะครับ นี่ผมบอกเลยว่านี่เป็นมันม่านบังแดดเดิมเลยนะครับ standard เลยครับนี่ โอ้โห สวยๆเลย ช่องกล่องเก็บแว่นนะครับ จะมีมา2กล่องนะครับ2จุดเลยนะฮะ รุ่นอื่นๆจะมีแค่จุดเดียว แต่นี่มีมา2เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ตอบโจทย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วราคาแม่งก็ไม่แรงด้วย ผมบอกเลยน่าใช้งานนะครับ นี่ครับมี ทั้งเครื่องเล่นนะแอมไพนะครับ มีจอนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยสำหรับเด็กๆด้านหลังนะครับ มีมาครบเลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมบอกเลยนะ ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ระบบเบรกมือนะครับ ก็จะแตกต่างกว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ เบรกมือของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเบรกมือของเขานะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับผมเบรกมือนะครับแต่รุ่นใหม่ๆก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ แต่รุ่นนี้คงความเป็นเอกลักษณ์นะครับของ Ford นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับลำโพงนะครับ บอกเลยนะลำโพงมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าแผงประตูซ้ายขวาก็มี tweeter ตรงนี้เฮ้ยแม่งน่าใช้งานนะผมบอกเลยนะ ไม่ผิดหวังไม่ขี้เหร่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กัน ว่า ภายในห้องโดยสารแถว2จะมี option อะไรบ้าง ไปรับชมกันดีกว่าไปครับท่านผู้ชมนี่เป็นไงล่ะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่2นี่อย่างกว้างเลยครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือเพียบเลยดิเหลือประมาณเกือบ30 เซนนะทำไมกว้างขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้ว สบายครับ ด้านนี้ครับก็เหมือนกันครับคันนี้ครับก็จะเป็น two-tone เหมือนกันนะครับแผงประตูก็จะเป็น two-tone นะครับแล้วก็มีลายไม้ครับตรงนี้โอ้โหพนักเท้าแขนมาด้วยผมบอกเลยว่า อยู่ในสภาพนี้ใครหาอยู่นะไม่ผิดหวังเลยผมบอกเลยนะครับตรงนี้ ด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับเขาเป็นแอร์ราวมาด้วยครับตรงนี้นะครับ นี่ครับไฟเพดานติดหมดนะครับ ผ้าหลังคานี่ครับผมบอกเลยว่าใหม่กริบทั้งผืนเลยนะครับผมบอกเลยนะไม่เป็นขุยนะไม่ดำด้วยตรงนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหตอบโจทย์แน่นอนเลยนี่ผมบอกเลยนะโอ้ เบาะนี่ใหม่ๆกริบกริบเลยนะนี่ท่านผู้ชมผมบอกเลยผมว่าทำไมมันเป็นเขาถึงเรียกตัว limited นะครับนี่สังเกตง่ายๆครับเขาจะมีแอร์แบ็กทั้งหมดนะครับ4จุดนะครับตรงนี้ ที่พวงมาลัย1นะครับที่คนนั่ง2นะครับแล้วก็ที่เบาะนะครับซ้ายขวาอีก2ตัวนะครับนี่ครับตัวนี้ครับเขาจะมีแอร์แบ็ก เขาเรียกว่าแอร์แบ็ก ถึงจะตอบโจทย์ว่าเรียกเป็น limited นะครับตรงนี้แล้วก็มีจอเพดานมานะครับตรงนี้นี่เลยครับดูง่ายๆเลยครับว่าเป็น limited แท้ครับของแท้นะครับตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูรถตัวเดียวกันเนี่ยแต่บอกว่าโลโก้ติดว่าเป็น limited นะ ท่านผู้ชมดูตรงเบาะก่อนเลยครับว่าถ้าเกิด limited แท้จะมีแอร์แบ็กนะครับตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่ารถคันนี้เขาเจ้าของเดิมมี sub box มาให้นะครับ sub box นะครับ sub box นะครับตรงนี้1จุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ power นะครับ power ขับ sub box นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าเอ้ยคันนี้มีแอบสายบันเทิงง่ายๆแอบสายบันเทิงนะครับมีเครื่องเสียงมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะ ตอบโจทย์แน่นอนใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังนะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขึ้นแถวที่3นะครับว่าภายในห้องโดยสารแถวที่3อ่ะ จะกว้างขนาดไหนนะครับแล้วว่าเข้าไปแล้วความรู้สึกเป็นยังไงอึดอัดไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับวิธีการขึ้นลงแถวที่3ให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับนี่ครับหนึ่งเลยครับเราดึง สลักเบาะตรงนี้ครับแล้วมันก็จะพับมาอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าขึ้นลงง่ายครับสะดวกสบายมากเลยครับตรงนี้ นี่ผม นี่ครับ ผมบอกเลยว่านะ การขึ้นลงนะครับสะดวกสบายนะครับแถวที่3นะผมเข้ามานั่งแล้วนี่อุ้ยสะดวกสบายมากเลยครับความรู้สึกนะครับ สุดยอดเลย headroom ผมเหลือเลยครับ legroom ผมเหลือนะครับแล้วนะครับอีกอย่างนะครับรถคันนี้เป็น Ford Everest 3.0 LTD ครับตัว Limited นะครับขับ 4 ปี 2009 นะครับ แอร์ของเขานะครับเป็นแอร์3แถวเลย3แถวเลยนะครับผมบอกเลยนะโหแถวที่1คือคอนโซลแถวที่2คือห้องโดยสารแถวที่2ครับนี่ห้องนี้ห้องโดยสารแถวที่3ก็มีแอร์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมที่หา Ford Everest อยู่นะครับ รุ่นนี้อยู่นะครับ ตอบโจทย์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เฮ้ย แม่งใหม่กริบด้วยนะ ออปชั่นครบนะครับ ผมบอกเลย ไม่ผิดหวังครับ ย้ำเลยไม่ผิดหวังนะครับ เราดูทั้งรอบคันเสร็จแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันดีกว่าครับว่า เครื่องเกียร์ช่วงล่างเขาอะจะสมบูรณ์ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถคันนี้กันดีกว่า ไปดูว่าช่วงล่างเขาจะดีขนาดไหนไปรับชมกัน พวงมาลัย power เบามากเลยครับ ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันขับ 2 ขับ 4 ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ผมอยู่ในโหมดขับ 2 อยู่นะครับ ตรงนี้นะ ผมบอกเลย อันนี้ ผมอยู่ในโหมดขับ 4นี่ครับผมขึ้นละ นี่เห็นไหมโหมดขับ 4 จะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่4 low มันมี4 low 4 high นะครับ ผมบอกเลยนะ ท่านผู้ชมอยากได้4ไหนอะตรงนี้อันนี้มา4 high นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกลับมาเป็นขับ 2 เหมือนเดิมนะ นี่ครับผมบอกว่า ระบบเกียร์เนี่ยที่เป็นตั้งเกียร์ขับ 2 ขับ 4 ใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ารถปี 2009 อยู่ในสภาพนี้นะครับ แล้วช่วงล่างนี่ดีเลยครับเลี้ยวไม่ดังนะครับ ตรงนี้ตกหลุมไม่ออดแอดด้วยนะครับ น่าใช้งานเลยผมบอกเลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ ลองเหยียบสัก 3 เกียร์นะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลย ว่าตอบโจทย์ไหมนี่นะ ดีมากเลยเอาง่ายว่าช่วงล่างนี่ผมให้เต็มร้อยเลยครับผม สำหรับรถปี 09 นะครับ แล้วช่วงล่างอยู่ในสภาพนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ดีมากมากนะ ดีมากมากเดี๋ยวเรามาลอง เครื่องเกียร์กันดีกว่า นี่ครับผมบอกเลยว่าเกียร์นะครับ เปลี่ยนปกติเลยนะครับ ตามโจทย์เลยครับ เกียร์นี้เปลี่ยน ทุกจังหวะเลยครับนี่โอ้โหช่วงล่างนะครับ ดีมากเลย เครื่องเกียร์ให้เต็มร้อยเลยครับผม ระบบเบรกนะครับให้เต็มร้อยเลย นี่เลยครับผมท่านผู้ชม ใครหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ บอกเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากเลย ช่วงล่างดีมากเลย ให้เต็มร้อยเลยครับผมท่านผู้ชม ให้เต็มร้อยเลย ผมบอกเลยนะครับ ย้ำเลย ท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจ Ford Everest นะครับ 3.0 LTD นะครับ 4x4 Limited ปี 2009 คันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์อาร์ตนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอะอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ โหย ไม่ผิดหวังครับผม คันนี้ก็ไม่ผิดหวังเลย ที่ผมเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะ สภาพนี้ผมให้เต็มร้อยเลยนะครับ body เนี่ยให้เต็มร้อยเลยครับ เพราะมันเดิมทุกจุดเลยครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแต่ใดๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ กล้าการันตีให้เลยครับผมตรงนี้ ถึงจะเป็นรถปี 09 แต่อยู่ในสภาพนี้ เอาไปเต็มร้อยครับผมเอาไปเต็มร้อย ก่อนที่จะจบรายการนะครับหรือว่าจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปฟังราคากันดีกว่าว่าผมเอาคันนี้มาขายให้ท่านผู้ชมเท่าไหร่เราไปรับชมเราไปรับฟังราคากันไป ครับเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถคันนี้มาแล้วนะครับว่า เครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างของเขาเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ได้รับชมแล้วได้รู้ได้เห็นแล้วนะครับว่ารถคันนี้นะครับช่วงล่างดีนะครับเครื่องเกียร์นะครับสมบูรณ์เปลี่ยน smooth มากเลยครับผมบอกเลยนะว่าสมควรแก่การใช้งานแน่นอนนะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังผมบอกเลยนะครับเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าผมขายเท่าไหร่ครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับหน้าป้ายนะครับผมขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับใครที่ดูจากคลิปนี้นะครับย้ำว่าใครที่ดูจากคลิปนี้ ผมให้ราคาพิเศษเลย เหลือ 379,000 บาทย้ำนะครับ 379,000 บาทก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลอาร์ตด้วยนะครับครับวันนี้เซลอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ